อบจ.ภูเก็ตร่วมงานสมัชชาสวัสดิการชุมชนจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ สิบสี่ รวมพลังสวัสดิการชุมชนเปลี่ยนเมือง สร้างสุขภาพดีสังคมมีสุข วันนี้เวลา เก้านาฬิกา ณ โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายกอบศักดิ์ภูตระกูล ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน นายกฤษดาสมประสงค์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน นางวารุณีสกุลรัตนธารา ประธานเครือข่ายองค์กรสวัสดิการชุมชนจังหวัดภูเก็ต ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนกองทุนสวัสดิการชุมชน ส่วนราชการ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมเข้าร่วม ในการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานทั้งในระดับพื้นที่ ระดับจังหวัดและระดับชาติ รวมทั้งทิศทางในการดำเนินงาน ด้านสวัสดิการชุมชน นำไปสู่การยกระดับกองทุนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน โดยส่งเสริมให้เกิดการพัฒนากองทุนสวัสดิการชุมชน และการพัฒนาระบบการทำงานที่เอื้อต่อการขับเคลื่อนการทำงานแบบบูรณาการ การสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน สร้างสังคมสุขภาพดีชีวีมีสุข ซึ่งเป็นรากฐานในการพัฒนาประเทศที่ถาวรและยั่งยืน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ช่วยกันสนับสนุน ตามนโยบายของรัฐบาล สนับสนุนการจัดสวัสดิการชุมชน สนับสนุนการจัดสวัสดิการชุมชน ผ่านสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อเนื่องมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดภูเก็ต มีการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบล ครบทั้ง สิบแปด ตำบลของจังหวัดภูเก็ต มีสมาชิกกองทุน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเก้า คน ในจังหวัดภูเก็ต ได้มีการส่งเสริมให้เกิดระบบสวัสดิการภาคประชาชน โดยใช้พื้นที่ตำบล เมือง มัสยิด และวัดเป็นฐาน สร้างวินัยการออมให้กับสมาชิก ขยายกิจกรรมกลุ่มไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆ เช่นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก การพัฒนาเชิงสังคมด้านต่างๆ ที่สำคัญมีการพัฒนาทางด้านสวัสดิการชุมชน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของกองทุนสวัสดิการชุมชน ซึ่งในปีที่ผ่านมา เครือข่ายองค์กรสวัสดิการชุมชนจังหวัดภูเก็ต ได้ร่วมดำเนินโครงการกินเปลี่ยนเมือง เริ่มต้นที่กลุ่มจังหวัดแรกคือ ภูเก็ต พัทลุง ชัยภูมิ เปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นต้นแบบที่ยืนยันการเปลี่ยนแนวคิด สู่แนวปฏิบัติภายใต้กรอบทฤษฎีข้างต้น นอกจากนี้ เครือข่ายองค์กรชุมชนจังหวัดภูเก็ต ยังได้ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาภาคประชาชน ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ภูเก็ตเกาะสวรรค์ เมืองคนสุขภาพดี มีการศึกษา พัฒนาบนอัตลักษณ์วิถี มีความปลอดภัยในสังคมเกื้อกูล โดยมีประเด็นการพัฒนา แปด ด้าน ได้แก่ การพัฒนาความเข้มแข็งขององค์กรชุมชน สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ความมั่นคงในชีวิต และการดำเนินชีวิตตามวิถีคนภูเก็ต การเสริมสร้างสุขภาวะคนภูเก็ต ครอบคลุมทุกมิติ การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนและเป็นธรรม การส่งเสริมภูเก็ตสังคมสุจริต และธรรมาภิบาลองค์กรชุมชน การส่งเสริมองค์กรชุมชนให้เข้าถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรม ระบบขนส่งมวลชนที่ทุกคนเข้าถึงได้ และประชาธิปไตยแบบเกื้อกูล นพปฎล ศรีเศรษฐา ทีมข่าวไทยสกายทีวี รายงาน